สบายดีจ้า ลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกคน
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สาวโอนสิมาเอ็ดเพนเลยเด้
ตอนเที่ยง พาเด็กหน่อยกินหมี่ ตกหมี่กินกินง่ายๆ
กินแบบง่ายๆเนาะ
แม่แล้ว ต้มหมี่จ้า
แม่ปุงเพิ่นรู้สึกหิวๆเนาะนางน้อยก็รู้สึกหิวเพราะมาพี่ไม่ได้กินหมี่แต่โดนแล้วเด้อยู่เพิ่นส่วนหลายกินแต่หมี่เด้
แม่นวะ
แม่นเพอสุขอยเป็นคนมักกินหมี่
อ้าวคงบอกไปนั่ง เห็นนั่นก็เบิ่งกันนะเขากินหมี่โอ้ไม่ กินหมี่ก่อนนะวะ
บ่ได้กินแม่มาตั้งโดนแหละ
อืมแม่บ่ได้กินเหิงนะแม่ก็ได้
เพิ่งจะมาแต่ อันนั้น เซเว่นมาเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องเนาะ
รสส้มรสส้ม
มีได้มานั่นแหละ มีรสส้มแล้วก็สีต้มเซอร์ไข่แล้วก็เซอร์ไข่พร้อม
เสิร์ฟพัก
เซอร์เซอร์พักแล้วก็ <laughs> เซอร์ไข่มันนางน้อยเบาพิษ
ของน้องนะ
นี่ก็ของน้อง
เสิร์ฟไข่แล้วก็เสิร์ฟไข่
ของน้องต้มตั้งฮะ เพราะว่า ของน้องมีเซอร์พัก
เสิร์ฟไข่แล้วก็เสิร์ฟไข่เลยค่ะ
ขอพิษ
ปรุงน้ำนี่นะ
แม่ปรุงกา ค้างน้ำไว้ท่าด้วยจ้า แล้วก็
ใส่รสดีก่อน
นี่ แม่ปรุงกาสีตื้มเสื้อน้ำเนาะ ตื้มอันนะรสดีเสื้อน้ำ
ยันบ่แซ่บ
สบายดีจ้าพี่น้องเบิร์ดสู่คนเด้อจ้า
กินต้มมี่พี่น้องมาเด้อ ตอนเที่ยง
สบายดีจ้า
นางน้อยเบิ่งสาวแก่ให้
โอ้ย ว้ากำลังพอดีแซ่บเลย
ให้เห็นเราอยู่บ่เนี่ย
เห็น นี่นี่กองมันปีนมาทางนี้เด้
อืม เห็ดซีอิ๊วใส่มันก็ดีแซ่บเลย
โอ้ย
ขอบใจ
อืม
ไข่เด้งเด้ง
คนละหน่วย ใส่เด้งๆลูก ตุ๊บ มาเลยจะเมี่ยงขยะ
ก็
อืมมาเด้อพี่น้องเด้อบัด
นี่
เสื้อเส้นหล่อนพร้อมเนาะ
โอ้ยฮ้อน
หากระโปรงมา
ต้ม เป็นกับเจ้ากินเพราะว่าเอาเลยคืออยากใช่ป่ะ
ฮ้อนเหรอ
ต้มกินก็น่าว่านางน้อยเอ้ย
อืมลม
เจ้าบ่ห้องบ่ห้องแมวออกเด้อ
อืมบ่ฮ้อน
ว้าว โอ้โห แตก
ต้มสามห่อบ่ค่อยหลาย ใส่ผักนำ
เนาะ
อืมแซ่บ
ฮ้อน อ้าว
ไข่
รสต้มยำ
อีแม่เอาถ้วยน้อย
เอ้ามันจังบ่เป็นเหยื่อนได้สะลูก
แม่น้ำน้ำนี้แม่ส่งสีแขนให้
ถือเจ้าบ่นะ
ฮ้อน แม่นเจ้ากินคนเดียวเจ้าโตงใส่ถ้วยใหญ่ก็ได้ละเลย
เขากินหลายคนเลยสิลูกเขากินแล้วนี่
อืม เรากินหลายคนกว่า สมมติสามคน
อืม
ดูสมมติเขาจะคนสอง
อืมแม่สองได้แม่
น้องพร้อมเด้
อืม
เหือพี่น้องเอ้ยฮ้อน
เอาเบิ่งเนาะ
เอา
อืมขลุ่นไข่ อืม
กินฮ้อนๆขาโควิด
โคโควิดบ่มักแนวฮ้อนๆเมื่อกี้นี้เพิ่งกินไอติมไปแล้ว
แม่นแล้วลูก แก้มเป็นยังลูก
ตอนนี้แหละก็คอยถามมื้อเช้านี่ค่ะ
ฮะ
บ่มี
อืมแก้มบาดกับบูฮูบาดนี่ เจ้านี่
ป้าจะบอก
อืม
ไปถามมื้อเช้านี้
ตั้งแต่ด้นแล้ว
นั่นแหละแกมเป็นบาดมีหูเมอเลยบ่ล่ะ
อืม
สงสัยแบบบาด ตอนนอน
อืม
จะนอนขวาง
เล็บก็ เล็บยาวบ่ ตัดนะ
เครื่องบินเพิ่นอยู่หัวบนนอนหั่นเด้
อืม
เอาไปแล้วมาไว้ ข้างขาง
เจ้านอนก็เลยยังลาเอ้ย
ดิ ทีนี้ดิ จะเห็นจะบอก เดาไปดิ
มีแม่นเดาแล้วจะนอนซื่อๆจะยังนอนขวาง
อืม
อืม ฮ้อน ไม่เส้นหยัง
อืมเสร็จร่อนลูก
เอาเส้นร่อนมาใส่หมี่เฉย
เจ้านอนพร้อมเด้
อืมเอาอีกก่อนเด้อเอาอีกก่อนเด้อ เอาอีกก่อน แม่ปุ้งกินหลายได้
กินแม่กินยายเอ้ยแม่พุ่งกินลายคือบอกเอาถั่วใหญ่เลยจ้ะ
บ่แล้ว
บอกเอาถั่วใหญ่ๆ
กับเพื่อกินบ่เบิดได้สันเว้าแท้เจ้าก็ได้ เด้
เอาถั่วใหญ่ๆ
อืมถ้วยที่สองนี่
อันยังถั่วหนึ่งเลย
อืม แซ่บกินเหือไรไข่ง่อย ห้องก็เด้อ นี่
เป่าคือพัดลมมา
อ่า
อืม
ก็เธอนี่สงสัยอิ่มแหละ
ต้องอืด
เออยาตะกี้มีเบิร์ดทันตีอยู่นี่นะ
ถ้ากินเบิร์ดนี่ท้องอืดอิ่มเลยแหละอืม ตอนท้องที่แตกพอ
แซ่บลุงเว้ย
อืม
แซ่บหลาย โดนๆกินเถื่อต้มหมี่ก็แซ่บ
อืม อ้วน อืมหนาปึ้ง
หึ
หนาหนาปึ้งตะเวน
อืม ได้ ซับเหงื่อ
มีเมียนเธอเลย
ฮ้อน
เฮาบ่มีเหือน
คอยนะฮอนซื่อๆแต่มีมีฮอตเธอ
เฮาก็คือกัน
ตาแดดโดนๆพ้น
อืม คนจ่อย
คนจ่อยแบบมันไม่มีไขมันมันไม่มีมองระบายน้ำออกดิเพราะในกระโตไม่มีน้ำ
เห็นเจ้าของอยู่บ่ฮะ
เห็น
บ่เห็น อืม
อ่าเฮาก็ว่าเฮาโตเฮาเห็นอยู่
เออเห็นนะเห็นช่องแม่ลูกเฮานะเห็นเต็มเต็มเลย
แต่
มองลุงก็ขันยับเอาไปอีกหน่อยหนึ่งมันเห็นได้ได้ฮะ ทางกองไก่ไก่โพด อืมหอน
เป็นไดลูก
ฮ้อน ฮ้อนมีแล้วก็ฮ้อนตัวเองนะ เอา อีแม่น้ำมูกไหลเลย
เสร็จแล้ว เจ้ากะช่วงไว้แท้ๆ อืมเจ็บ
ตอนนี้เจ๊ได้คิดถึงเพื่อนขนาด อืม แม่ฮอน ขอกินน้ำก่อน พอไหว
สะอ้นอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย
นอนสบายแล้ว
<laughs> นอนสบาย
เรามักฝันเลยสองคนน้อย
ฟัน
โอ้โห
ไปแล้วก็เว้าบ่
มีเว้าแต่แบบเราแบบหัน เวลาที่แบบหันเจอแห้งๆหรือว่าว่าค่อยๆหาค่อยรู้แล้วว่าเราต้องฝัน
อืม
นอนข้างๆอะเนี่ย อือหือ
แหมขนาดพี่น้องเอ้ยจนเอาเสือแขนยาวมาใส่ แหมแขน
พอดังขึ้น
เดี๋ยวก็ขาวลูกเอ้ย
ใหญ่มาเจ้ายังขาว
บอกขาวจ้ะ
เลือนัดหันเด็เราก็ยังขาวเราก็ดำคือกัน
อืม ย้อนไปเบิ่งปีกายนี่เนาะ
อืม
นางใหญ่กับ ปิ้นนะมีเป็นเลย ยังคือเก่าเป็นๆ
นัดนะไซขึ้นมาหน่อยหนึง
ใส่ขึ้นแล้วก็แต่งตัวเป็นพร้อม
อืมแต่งหน้าเป็นฟอง อืม
เวลาปลาลุงระบอก
จ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทในเด้อจ้า ฝากในเด้อจ้า ฝากช่องกันแม่น้องนุ้ง
ได้ไหมลูก ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมติดตามช่องครอบครัวสาวภูไทยด้วยจ้ะเด้อบ๊ายบาย
ที่นี่น้อง ที่นี่น้องลุงก็ขอลาไปก่อนเลยจ้าฝากช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้าบ๊ายบาย